พระที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเหมือนเสมือนกับหญิงที่มีจิตใจเมตตา ใช่ก็เลยเป็นปางนี้ขึ้นมา ใช่ แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นเหมือนพระประธานที่คอยปกปักรักษาคนในบ้านในเมืองทำให้เขายังอยู่รอดปลอดภัย นะคะ เป็นองค์นี้ ส่วนองค์เนี้ยอันเนี้ยให้เสมือน ลูกที่คอยปกปักรักษาดูแลแม่อยู่ใต้ร่มโพร่มไทรคือไม่ได้ไปไหนทุกที่คือยังคือครอบครัวใช้คำนี้แล้วกัน ใช่ ส่วนอันนี้จะมิก็ยังเชื่อว่า
สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้อาจจะดูไร้สาระในสายตาของใครหลายคน บางคนอาจจะคิดว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องที่เหนือความจริง หรือเป็นเพียงจินตนาการ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่เหมาะกับคุณ โปรดปิดไปในตอนนี้ อย่าลืมว่าสิ่งที่เราคุยกับคุณในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในทันที ฟังอย่างมีสติ คิด วิเคราะห์ และสุดท้าย คุณนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสินว่า ความจริงมันอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับพลังพระคลิปที่ 94 นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราเอาพระแบบใหม่ๆเนี่ยมาให้แต่วันนี้เป็นพระกรุซึ่งผมก็ให้ข้อมูลเจนแล้วก็มีทิ้งบอมมาไว้ด้วยว่าเจมมี่จะ รู้ในสิ่งที่เรากำลังคิดกันอยู่หรือเปล่าในรายการนี้เป็นการอัดสดๆนะฮะ
เป็นคลิปแกงคนมีเซนส์ของเรานะ
ใช่ ถ้าเกิดรู้เนี่ยคือเจมมี่จะโดนพวกเราหยุ่มกันเยอะมาก
อันนี้ลำพูนหรือเปล่า มีความเป็นลำพูนไหม เพราะแม่นางจามขึ้นไปแล้วค่ะ
อืม
ยังไม่อันนี้ยังไม่ได้คุยกันนะ
อืม
จะมีก็เพิ่งมาถึง <laughs> ใช่แต่ว่า สามองค์เนี้ย เห็นว่าอยู่ในช่วงเดียวกันหมดเลยแต่กุอยู่ไม่ไกลกันมากค่ะถัดกันนิดหน่อย ใช่
เป๊ะ
แต่แรงสุด แรงที่สองแรงที่สาม
อืม
ตั้งใจที่จะตอกลงไปด้วย โลหะ7ชนิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในการหามาของคนในยุคสมัยนั้น ได้มวลหินหรือมวลโลหะมาแล้วก็เอามาตอกใส่ พิมพ์ที่ ให้ เขาเรียกว่าเหมือนโยคีอ่ะแกะจากนิมิตหรืออะไรต่างๆอ่ะในการทำการสร้างกันขึ้นมา เลยได้เป็นปาง นี้ขึ้นมาเป็นปางเนี้ยผนวกกับ พระที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเหมือนเสมือนกับหญิงที่มีจิตใจเมตตา ใช่ก็เลยเป็นปางนี้ขึ้นมา ใช่ แล้วก็องค์นี้ก็จะเป็นเหมือนพระประธานที่คอยปกปักรักษาคนในบ้านในเมืองทำให้เขายังอยู่รอดปลอดภัย นะคะ เป็นองค์นี้ ส่วนองค์เนี้ยอันเนี้ยให้เสมือน ลูกที่คอยปกปักรักษาดูแลแม่อยู่ใต้ร่มโพร่มไทรคือไม่ได้ไปไหนทุกที่คือยังคือครอบครัวใช้คำนี้แล้วกัน ใช่ ส่วนอันนี้จะมี่ก็ยังเชื่อว่า
อ่ะเดี๋ยว จบที่สามองค์นี้ก่อนอ่ะสามองค์นี้ก่อน
เอาสามอันนี้ก็ อันนี้ A บวกบวกก่อนอะ
ผมกำลังคันปากแล้วเจนฟังที่จะมีพูดแล้วเจนรู้สึกยังไง
ก็
อ่ะเจนมองว่ายังไงบ้างที่จะมีพูดไปอ่ะ
คือมันก็แอบ มันไม่แอบหรอกมันตรงเลยกับสิ่งที่เราคุยกันด้วยเรื่องข้อมูลว่าชุดนี้ก็คือเป็นโซนลำพูน
อืม
แล้วอาจารย์ก็มองว่าเก่า
พระพวกนี้เป็นพระเก่า ทันยุคพระนางจามไหม
จะไม่เห็นทันเพราะว่าจะไม่เห็นใบหน้าของท่านขึ้นมาพร้อมกับถือดอกบัว
โอเค องค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์พระร่วงหลายคนบอกว่ามาจากลพบุรี
อือฮึ
โอเค คือจริงๆเนี่ยเมืองไทยอ่ะเรามีอยู่3ลำเราเคยคุยเรื่องนี้กันไปไหม
อืมเคยแล้ว
มีที่ไหนบ้าง ลำพูน
ลำพูน
ลำปาง
ลำปางและอีกลำหนึ่งคือ
ลำนารายณ์
ลำนารายณ์คือจังหวัด
ลพบุรี
ลพบุรี
เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าที่
ลำนารายณ์นี่ก็มีพระธาตุด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะพระนางจามท่านเป็นคนลำนารายณ์
อ่า
ก่อนที่ท่านจะขึ้นไปที่ลำพูนเพราะฉะนั้นนะผมก็ยังมีความเชื่อว่า3องค์นี้มีความเกี่ยวเนื่องกันองค์นี้คือพระสามซึ่งจริงๆเนี่ยมี3คนตรงกลางซ้ายขวาคล้ายๆกับองค์อะไร
พระอันนี้เหรอคะ
เธอเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานเนี้ย
พระ พระเลี่ยง
ใช่
ใช่อืม
แล้วพระเลี่ยงอ่ะจะมีใครพูดว่ายังไง
พระเลี่ยงเป็นเรื่องแม่ลูก
ใช่ก็คือเป็นแม่แล้วก็มีลูก2คนที่เป็นฝาแฝด
อือฮึ
แล้วจามี่ก็พูดว่าอันนี้ก็เป็นความรู้สึกเหมือนกับแม่
เขาสร้างขึ้นมาเป็นตัวแทนค่ะเพราะว่า แม่ก็เปรียบเสมือนร่มโพที่ยังคอยปกปักรักษาลูก
อืม
ใช่เขาทำเป็นสัญลักษณ์ในลักษณะนี้ถ้าเราสื่อลึกๆเข้าไปตามที่จะมีจับพระนะก็จะเห็นในลักษณะความ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนความรู้สึกของเขาที่สร้างออกมาค่ะใช่ว่าทำไมถึงตั้งใจสร้างออกมาเป็นพระแบบนี้ทำไมถึงทำไมต้องเป็นพระสามองค์ด้วยล่ะทำไมถึงไม่เป็นพระประธานองค์เดียวนั่งอยู่ใต้ร่มโพก็ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเปรียบเสมือนว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ที่มากราบไหว้พระใหญ่อะก็เปรียบเสมือนอยู่ใต้ร่มโพร่มไทรนั่นแหละใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็น story ซึ่งคือจะมีพูดมากี่ครั้งก็เหมือนกันหมดนะผมว่าน่าสนใจ
ค่ะ
สามองค์เนี้ย เห็นพระนางจาม
อันนี้เห็นขึ้นมาชัดเลยค่ะ
อ่าเด่นทางด้านไหนฮะ
ถึงขั้นปากถึงต้องพูดก่อนว่าลำพูนหรือเปล่า
อืมอืมอืม
ใช่อันนี้เด่นด้านไหนเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดการเจรจาและเมตตาค่ะ
ครับผม
โภคทรัพย์ด้วยใช่สามองค์นี้จะมีให้ A บวกบวกหมดเลยเพราะว่า ท่านบอกว่าเนี่ยสามองค์เนี้ยคือท่านน่ะดูแลในสามอาณาเขตตรงนี้แหละแต่ว่าเหมือนที่บอกว่าองค์เนี้ยจะมีเห็นว่าเหมือนได้มาจากลำปางหรืออะไรสักอย่างด้วยซ้ำนะคะอันนี้นะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเหมือนช่วงกลางๆของพระธาตุ
อืม อืมอืมอืม
ที่ออกจากลำพูนไปแล้วนะแต่เป็นช่วงกลางๆ
อ่า ครับผม
ใช่
ก็จริงๆก็ไม่ได้สื่อกับถึงพระนางจามท่านสักเท่าไหร่เนาะช่วงนี้ก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวท่านมีอะไรอยากจะพูดถึงพี่น้องชาวหริภุญชัยไหมครับ
มีแต่ที่ท่านไปตามอะเนาะสงสัยท่านจะรู้ว่าให้แจมมี่ มาคุยกับพระท่านแหละ
ท่านพูดว่าไง
ที่ไปตามคือเห็นที่กลางห้างชลบุรีนะ แต่ว่า ท่านอะบอกว่าเหมือน บางอย่างมันจะเกิดโกลาหลเกิดขึ้น
อันนี้คือวันนั้นที่แจมมี่บอกว่ามีคนมาไปเจอท่านที่กลางห้างชลบุรี
ใช่ค่ะคือเหมือนท่านแวบขึ้นมาแต่ว่ามาด้วยชุดสวยมากเลยนะสวย
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ด้วยค่ะด้วย
บอกว่าให้ระวังว่า
เพราะว่าช่วงนี้ป้ามาเนาะเดี๋ยวก็เลยอยู่ชลบุรี
อ่า
แล้วเดินห้างแล้วก็เอ๊ะทำไมเราเห็น เหมือนรูปที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยมันเราเห็นเป็นภาพวาดเฉยๆแต่ว่าเราเดินเราเห็นนะท่านนะขึ้นมาก่อนแล้วเราเดินไปใกล้อ้าวไม่คิดว่าตาฝาดแต่จริงๆแล้วเหมือนท่านนะพยายามจะสื่อบอกว่า
อ่า
บางอย่างมันจะเกิดการโกลาหลเกิดขึ้น
ก็แปลว่าในช่วงก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมหาเมมุนีพระนางจามแล้วก็หลายคนก็พยายามจะสื่อผ่านแจมมี่เหมือนกัน
ก็ใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนถ้าแย่ตอนวันนั้นอะช่วงวันที่27 28จะไม่แย่มากเพราะว่าเหมือนที่บอกค่ะพลังหลายๆอย่างพอเวลาเรามันชนเรามากๆอะ
อืม
มันจะเกิดอาการเวียนหัวมึนไปเลยแหละ
อืม
ใช่
ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีคนมาดูดวงกับแจมมี่เยอะก็ต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่ อืม ใช่ค่ะใช่
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หลายอย่างก็พยายามจะมาเตือนแต่พอดีมันก็อาจจะไม่ทันเหมือนกับคลิปตัวนั้นอะเตือนแล้วแต่ตัดออก
ใช่
เตือนแล้วแต่ออกไปแล้ว
ไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ตัดเอาไว้แล้วใช่
โอเค อันนี้คือลำนาลายลำปางลำพูนเราไปละ องค์ต่อมาฮะ
ก็จะเป็น องค์นี้ก่อนแล้วก็จะเป็นองค์นี้
อาจจะพูดถึงองค์นี้ก่อนเชิญเลยครับ องค์นี้เป็นยังไงฮะ
องค์นี้ ต้องบอกว่าเหมือนเขาสร้างไว้เป็นพระประจำของสถานที่นั้นอย่างเงี้ยโดย มีการสร้างเป็นพระใหญ่แล้วนะคะแล้วก็มาสร้างเป็นแบบเนี้ยเพื่อให้ เอาไว้ประดับตามผนัง ผนังโบสถ์ผนังพระธาตุอะไรต่างๆอีกด้วยค่ะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ซึ่งคล้ายกับพระเนี่ย
อืม
อืม
แต่ทำทีหลัง
จริงๆแล้วเขาทำเป็นคนละที่ดีกว่าใช้กับ
คนละที่
ใช้กันทำใช้ทำคนละที่ถามว่า ทีหลังไหมมัน <tsk> มันเหมือนทำมันคนละช่วงอ่ะ
อืม
เหมือนทำคนละช่วงอย่างอันนี้ทำต้นปีอันนี้ทำปลายปีอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่ะ แล้วพระองค์นี้ที่ทำออกมาเนี่ยตอนที่ออกมา รูปร่างเป็นแบบนี้เลยไหมครับหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ไหม
จริงๆแล้วอ่ะเหมือนรูปลักษณะของเขามันจะมีฐานต่ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าน่าจะมีการตะไบออกหรือตัดออกด้วย ค่ะใช่
ชัด
ถูกข้างไหมเจน
ถูกข้าง
อะไรคะ
ถูก
อาจารย์มี่ลองดูไอ้ฝั่งที่จะมี่จับอะครับกับอีกฝั่งหนึ่ง
มันถูกตัดไป
เออใช่นี่ไงรอยตะไบ
อืม
เออเขาถูกตัดออกไปใช่ใช่เพราะว่าจะมีรู้สึกว่าเหมือนมีพระที่ต่อออกมาอีกอ่ะเออ
ชัดเลย
<chuckles> ใช่
ใช่ไหม อันนี้เราไม่ได้มีการเดฟมันคือ <laughs> ท่านคืออะไรครับ
ก็คือเมื่อกี้ที่ก่อนที่แจมมี่จะมาถึงเนาะเราก็มีคุยกันในเรื่องประวัติ
องค์นี้ผมเอามาสนุกเธอนั่นแหละ
อืม
ใช่ก็คืออาจารย์เขาบอกว่าองค์เนี้ยเป็นพิมพ์
อ๋อ อืม
ที่เขาจิพระขุนแผนที่เขาต่อกันแต่ว่ามี
พระขุนแผน
ใช่
การตัดทิ้งจากตรงนี้
คือเป็นพระคู่อ่ะแล้วก็ตัด
เป็นพระคู่เป็น
อืม
ออกไปเพื่อ
พิมพ์คู่
ใช่ใช่เหมือนเขาจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ตัดแบ่งครึ่ง
น่ะเธอพูด keyword นั้นออกมาพอดีเลยอ่ะ
<chuckles>
ก็ลุ้นอยู่ว่าจะพูดปะวะ
อ่าใช่ ใช่ใช่จริงๆจริงๆเขามีหลายชุดมากแต่ว่าเขาตัดออกเพื่อที่จะให้มัน มีความสวยงามแล้วก็เอาไป
ใช้บูชาได้
ปล่อยกันนะอ่าใช่
อ่า
อ่าไปบูชากันต่ออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะครับแล้วองค์นี้เด่นด้านไหนอะ
เด่นด้านไหนเหรออันนี้เกี่ยวกับในเรื่องของแคล้วคลาดปัดเป่าสิ่งไม่ดีค่ะแล้วก็ ขอให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองได้
อืมเขาก็บอกว่าเป็นพระขุนแผน
อือฮึ
พิมพ์คู่ตัดเดียวกรุบ้านกลางอันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงไหมนะ
ค่ะ บ้านกลางนี่อยู่สุพรรณเหรอคะ
ใช่ใช่
เออเมื่อกี้ได้ยินคำว่าสุพรรณเฉยๆ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าบ้านกลางคืออะไร
ใช่
ใช่แต่รู้ว่าอยู่คนละจังหวัดกับโซนสามอันเนี้ย
ครับผมอันนี้ก็คือความถ้าเกิดผมมองอันนี้ก็จะเก่ากว่าแต่อันนี้บ้านกลางก็คนละเมืองกันทำคนละวาระกันเลย
ใช่ค่ะใช่
อ่าแล้วแต่ว่าจริงๆคนจะบอกว่าพระ
โดน
พระ ขุนแผนจะเน้นในเรื่องของการเอาไปจีบสาวด้วย แต่จะมีบอกว่าในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย
ใช่อันนี้เขาเน้นช่วงนั้นดีกว่าเนาะเขาเน้นเขาหนักไปทางในเรื่องของการ
สู้รบ
สู้รบปกป้องหรือใช่เหมือนเสือเยอะอะไรเยอะอย่างเงี้ยลักษณะนั้นมากกว่าแต่
โจรเยอะอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม
ว่าเรื่องสาวเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ขนาดนั้นอืม
อืมอ่าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจแต่คือที่วางสนุกไว้อะจะมีพูดได้ถูก
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
โอเค ผ่าน องค์ต่อไป
<laughs> อ๋อยังทำงานได้อยู่ <laughs> เกือบโดนไล่ออกแล้วนะคะทุกคน
ยังทำงานได้ถูกแต่ว่าเครื่อง เรดาร์ยังใช้ได้
ได้ดีอยู่
เกือบโดนไล่ออกแล้วนะคะอะไรเงี้ย อันนี้ต้องบอกจริงๆแล้วเหมือนเขาทำเป็นในลักษณะเหมือน ไม่ได้เชิงพระ100%อะแต่มีความเป็นกษัตริย์หรือผู้นำของเมืองมากกว่าค่ะเพราะว่าลองสังเกตดูจะมีริ้วผ้าที่พาดที่แขนลักษณะคล้ายกับผู้หญิง คิดว่าน่าจะเป็นแม่นางจามมากกว่าในการสร้าง
มาจาก
อันนี้มาจากทางเหนือเลยน่าจะ กำแพงเพชรหรืออะไรสักอย่าง หรือไปทาง
ไปทางนั้นใช่ไหม
สุโขทัยอ่ะใช่สุโขทัยเอออันนี้เป็นสุโขทัยเพราะว่าเห็นเป็นพระใหญ่ที่อยู่กับอิฐกับปูนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็น อย่างนั้น
เจนผมเขียนว่าอะไร
จำได้ว่ามันมีเรื่องสุโขทัย
พิมพ์แม่ย่าจังหวัดสุโขทัย เป๊ะไหม
เป๊ะ
เออ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือเขาบอกว่าพิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์แม่ย่า
อืม
แล้วแจมมี่ก็บอกว่าเป็นภาพของกษัตริย์เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
นึกถึงพระนางจามแล้วก็บอกว่าจังหวัดสุโขทัย
อืม
มีการเตรียมมาก่อนไหม
คือเมื่อกี้แอบฟังอยู่ป่าวะเนี่ยตอนมาไม่ถึงอะแบบแอบแบบบอกว่ายังไม่ถึงแต่แบบอย่างเงี้ยอยู่หรือเปล่า
แต่ว่าภาพที่จะไม่เห็นอะ มีการ
เอาเธอเอากล้องมาอะไรไหม
แอบแบบ
อะแต่ <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆอันนี้ก็คือมีความแบบเหมือนเป็นการอยู่ร่วมกันของทั้ง ลาว พม่า ไทย แล้วก็มีเลอหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตอนนั้น
จริงๆแถวนั้นน่ะมันเป็นชาวยองชาวลื้ออะไรพวกนี้เสร็จแล้วพม่าก็อยู่ทางด้านบนใช่ไหมทางคนลาวก็คือคนเหนือนั่นแหละก็ผสมกันหมดตรงนี้ก็คือชาติพันธุ์ก็อยู่แถวสุโขทัยยุคนั้นนั่นแหละ
อืม อ่า ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะมาหลังยุคของพระนางจามไม่ทันท่าน
ไม่ทันค่ะ
ก็เป็นยุคหลัง
ใช
นะ
่
ก็เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าพิมพ์แม่ย่าคืออะไรแต่ก็คืออย่างที่แจมมี่พูดเลยก็คือว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมอันนี้ผมก็ ไม่รู้อะแต่ว่าอันนี้ก็
เป็นเด่นทางเขาดีกว่าเนาะใช้คำว่าเห
อืม
มือนเขาก็ คือเหมือนเขาเป็นผู้หญิงที่ มีเมตตาคนหนึ่งดีกว่าที่ต่อให้ใครจะมาจากที่ใดก็แล้วแต่ตกทุกข์ได้ยากมายังไงก็แล้วแต่ให้มาอยู่ที่นี่นะ
อืม
ให้เปรียบเสมือนว่าฉันเนี่ย ดูแลพวกท่านได้เพราะว่าท่านก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนลูกพญานาหมื่นที่แบบ
อืมอืมอืม
สามารถรวบรวมผลได้สามารถออกคำสั่งของคนให้คนเชื่อแล้วก็ เคารพและศรัทธาในตัวท่านได้ แต่แค่ท่านอ่ะจะปกครองอยู่ทางสุโขทัยกำแพงเพชรหรืออะไรทางเนี้ยค่ะแต่ว่าตรงนั้นอ่ะภาพที่จะมีเห็นก็คือเหมือนเป็นเขาเป็นอะไรที่ท่านดูแลรักษาอยู่ทางนั้นด้วย ใช่
ครับผมโอเค องค์ต่อไป เชิญครับ
นี่ แต่ละองค์ อันนี้เห็นเป็นผงเนื้อว่านเนื้อผงผสม ดินมวลสารต่างๆเข้ามานะแต่ว่าอันนี้ก็เก่านะคะแต่ไม่เท่าพวกนี้เลยนะ
อันนี้คือพวกพระกรุอันนี้มาทำยุคหลัง
ใช่อันนี้มีความมาเป็นยุคหลังกว่าแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลังอยู่ช่วงเหมือนถ้าเกิดว่าอยู่ในยุคสมัยเทียบอยู่ในช่วงกลางของขวดโตแล้วดีกว่านะในยุคนั้นนะเทียบยุคกัน อันนี้เหมือนทางสุพรรณ
อืม
อันนี้ก็ยังขึ้นไปทางโซน ทางนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเนี่ยพอเราพูดถึงพระนางพญาเนี่ยเราก็จะพูดถึงสุโขทัยพูดถึงพิษณุโลกพิษณุโลกนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็มองว่าอันเนี้ยน่าจะทำหลังจากยุคนั้น เพียงแต่มีการตอก หมุดทองลงไปนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่สุพรรณทำหรือว่าที่ไหนแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะทันยุคของ
หมุดค่ะใช่
พิษณุโลกยุคนั้น
อืม อืม
แต่ก็ถือว่าเก่าอยู่ในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะก็เก่าเก่าเก่าเลยแหละ
ก็ขึ้นร้อยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเหมือนที่บอกแล้วก็อยู่ในช่วงเหมือนที่บอกว่า คิดว่าน่าจะเป็นแบบระดับแบบอยู่ในช่วงวัยของขวดโตนะช่วงวัย
อืม
ช่วงอยู่ในช่วงยุคนั้นเลยค่ะใช่อยู่ในช่วงยุคนั้นมีการเลียนแบบการประดับตกแต่งเหมือนของขวดโตในยุคนั้นด้วยที่เอาเม็ดหมุดเม็ดอะไรเงี้ยมาประดับเพื่อให้ พระมีมูลค่าเพื่อแจกให้กับพวกเจ้าขุนมูลนายในยุคสมัยนั้น
จริงๆมันจะมีพระ ของวัดวัดหนึ่งซึ่งมี story relate กับถั่วโตเหมือนกันซึ่งมีการฝังหมุดเดี๋ยวไม่ว่าไหน
แต่ต้องบอกนะว่าพระเนี่ยไม่ได้ปลุกเสกที่วัดตัวเอง
อ้าว
เขานั่งเรือมานะ
อ่า
อืม
ใส่หีบห่อนั่งเรือมาถึงเอามาไว้ที่ เอามาบรรจุอีกที่หนึ่ง
อ่า
คือเหมือนเอาไปทำใน กรุงเทพกรุงถาในยุคสมัยนั้นน่ะ
อืม
เพราะว่าทำไมจะมี่ถึงพูดถึงขวดโตเพราะว่าเราเห็นขวดโตขึ้นมาด้วยในนี้ซึ่งจะมี่มองว่าน่าจะมีความเกี่ยวเนื่องกันในยุคสมัยนั้นที่ เขาอาจจะไปขอความร่วมมือในการสร้างพระหรือเปล่าหรือไปขอมวลสารสมเด็จท่านในการเอามาเป็นมวลสารในการสร้างพระในยุคสมัยนั้นเพราะว่า
อืม
พระแต่เก่าก่อนน่ะรู้ว่ามีมวลสารอยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาก็อยากรู้ว่า เกจิเก่งๆดังๆในยุคสมัยนั้นน่ะ ต้องทำด้วยอะไรหรือสร้างในรูปแบบไหน
อืม อืม
ท่านก็จะชี้แนะต่างๆว่า เองก็ทำเป็นแบบนี้สิเนี่ยทำเหมือนเป็นอัตลักษณ์ของวัดเองไปเลยอะไรในลักษณะนั้นนะคะแต่ว่า
อืม
รู้อยู่แล้วว่าขวดโตมีเมตตาเนาะต้องใช้คำนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ท่านให้ช่างออกแบบให้หรือเปล่าด้วยแล้วมีการ ให้ของมงคลหรือมวลสารต่างๆในการทำออกมาเป็นพระแล้วกลับมาเพราะรู้ภาพที่เห็นปรากฏขึ้นมาเมื่อสักครู่ก็คือมีการนั่งเรือนำพระพวกนี้กลับมาที่วัด
ผมนึกถึงวัดกุดีทองไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่จะไม่รู้จักเอาจริงๆ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมรู้สึกว่าที่วัดกุดีทองมีพระสมเด็จแต่ว่าฝังตะกรุดอะไรพวกนี้เดี๋ยวไว้วันหลังมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่าใครมีข้อมูลอาจจะมาต่อ
อืม อืมอืมอืม
พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้
ยอด story กัน
ใช่ใช่ใช่เอามาคุยกัน
เราพุทธคุณเหรอคะ
พุทธคุณอันนี้ก็จะเด่นไปเกี่ยวในเรื่องของโภคทรัพย์เมตตาเจรจาค้าขายค่ะเพราะว่าเหมือนในยุคสมัยนั้นการค้าทางจังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
ทางอะไรนะคะสุพรรณและอะไรนะ
กำแพงพิษณุโลก
กำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ย เริ่มมีการค้าการขายกันแบบ เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับผม
ก็เลยเหมือนใช้พระในลักษณะเนี้ยเป็นพระแบบ เหมือนที่อิงมาจากเนี่ย อิงมาจากพวกเนี้ย มาเป็นแบบ
จาก7องค์นี้เจนว่าองค์ไหนที่มาถึงแล้วแจมมี่สะดุดก่อน
นู่นค่ะ
แต่แจมมี่ไม่เอามาพูดเลย
ไม่พูดเพราะว่าเขาอยู่ในเขาเรียกอะไรนะคน
คนละยุค
คนละแพ็ค
ละศาสตร์คนละแบบ
คนละ คนละกรุ๊ป
คนละพิธีกรรม
อืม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 
อันนี้ก็พิธีกรรมแบบพุทธอันนี้เขาใช้เป็นพิธีกรรมแบบพราหมณ์ แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นการ จะไม่เห็นแล้วเก่า เก่าโดยการนำพามาของ พราหมณ์ในยุคสมัยนั้นน่ะที่นำพามาจากประเทศบ้านเขาเองอะไรเงี้ยไม่ได้เอามาจาก
ไม่ใช่มาจากบ้านเรา
ใช่คือแบบ
อินเดียเหรอ
คือไม่เหมือนไม่ได้มาจากทางบ้านเราอะเพราะว่าด้วยอัตลักษณ์การแกะหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าไปลองสังเกตดูดีๆไม่ได้ มีพระพิฆเนศองค์ไหนที่มีงูล้อมหน้าล้อมหลังแบบนี้นะ หรือสังวาลหรืออะไรเงี้ย คือท่านจะไม่ได้แบบถือไว้ติดหูขนาดนี้นะอะไรเงี้ย อืม
มาจาก
โอ้สวยอะชอบ
กัมพูชาหรือว่ามาจากอินเดีย
เห็นว่ามาจาก เห็นมากับพวกแขกที่ค้าขายอะค่ะ
อืม
ใช่
เด่นทางด้านไหนอ่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่เขา ขอเลยดีกว่ากับการเหมือนนำพาท่านมาด้วยอะคือขอทุกสิ่งทุกอย่างอะ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ก็อันนี้ก็เป้าหมายของรายการของเราก็อย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบปล่อยพระในแบบโอ้โหราคาแบบเซียนพระแล้วเราก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์เพราะว่าเรามาในแนวพุทธคุณคุณอาจจะชอบในแนวพุทธศิลป์พุทธประวัติพุทธพาณิชย์หรือว่าพุทธคุณก็เก็บในแบบที่คุณชอบก็ขอบคุณนะครับเจมี่ขอบคุณครับเจนขอบคุณนะครับทุกคน
We began to feel the fire.
ลากันไปก่อนครับกับรายการจับพลังพระครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We rise like tall buildings.
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the